สวัสดีครับพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ แล้ววันนี้เราจะมาล่ายิงยิงล่าเนาะ
ยิงล่าเออ
ล่าตุ๊กตา
เอาตัวเอาตัวไหนพี่โปรดเราเลือกไว้ก่อนเลย
ผมเลือกตัวรถพี่เกมเลย
เอาตัวนู้นนะ ได้ไม่ได้ไม่รู้เราเลือกก่อนนะเฮ้ยคุย
อ่า
เป่าไว้ก่อน
เส้นเออตั้งเป้าไว้ก่อนคิดว่าใครในนี้แม่นสุด พี่คมไหม เออพี่คม
อ่าไม่รู้
เออไม่รู้ไปดูกันนะตอนนี้เราได้มาคนละร้อยลูกเฮ้ยร้อยลูกร้อยบาทวะร้อยบาทร้อยบาท มีคนละร้อยบาทเออถ้าเกิดไม่ได้วันนี้ซื้อเลยเนาะ
ซื้อเลยเหรอ
เออซื้อไม่ได้ก็ซื้อโอเคเขาบอกเท่าไหร่นะกติกาสองร้อยห้าสิบตัวใช่ไหมถึงจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่หนึ่งตัวเออ
สองร้อยห้าสิบเลยเหรอพี่
ใช่พี่โปกก็สองร้อยแล้ว
อุ้ย
เออเงินน่ะ สองร้อยแล้วโอเคพร้อมไหมพี่โปรด
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
เย้ ผมดูก่อน
อ้าวเฮ้ยยังไม่ได้ง้าง แม่งยิงแล้ว
เอ้ย
เออเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว
ตัวหนึ่งละตัวหนึ่งละ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่เป็นไงแล้ว
หมดแผงแล้วพี่ผมมันตรงเนี้ย
พี่เดี๋ยวถามก่อนพี่พี่ขายตัวอะไร
เออเอา
กูดูทรงแล้ว
กูซื้อแน่เลย
ไม่น่าถึง
แน่นตัวนี้แน่น
ฮะ โอ้โห ต้นเดี๋ยวซ้ำเอง อันนี้อุ้ยพี่เขาต้อง อยากให้เห็นจังเลยตอนนี้ฮะ
ยี่สิบมาพร้อมกัน นะ
ไม่ใช่อย่างเงี้ยเออพร้อม
ซ้ายยี่สิบห้า Uncle Baker one ซ้ายยี่สิบห้าลดห้าสิบ ยิงเพื่อหวังผล
ซ้ายสี่สิบห้าองศาพร้อมแล้วยิงพร้อมแล้วยิงพร้อมแล้วยิง
ไม่รอนับ
ไม่รอนับเลยตอนนี้พี่เขากำลังนับให้อยู่นะครับ ตอนนี้เราเก็บไปแล้วครับหมดแผงเย้
เอาแล้วใส่กระสุนซะด้วย
คือตอนนี้เราจะได้ตุ๊กตาพรุ่งนี้ไป
เอาไปทำไม
แล้วต้อง
ตอนนี้เรายังเหลืออีก ตอนนี้กระสุนของเรายังเหลือยังเหลืออยู่นะ
หนึ่งสองไม่ต้องนับ
พอได้พอได้พอได้
พี่โมพูดเองนะเอาเราบูสองมาแล้ว
เท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบหกตัวเพื่อนๆ
ครึ่งทางแล้ว
ไม่ครึ่งทางแล้วเว้ย
สาม
ยิงล่วงไปกี่ตัวได้นับไหม
ไม่
เรา
เหรอ
แต่คาดว่าน่าจะหลายตัวอยู่
พี่ตูนนับอยู่ว่าพี่ตูนยิงล่วงไปประมาณแปดสิบกว่าตัว
ไปแน่
ใช่เหรอ
ระหว่างรอระหว่างรอ เรามีมะม่วง ครับกินรอได้เลย X-ไรเด้อ
เอามากินซะแล้ว
ครับผมเออมากินมากินรอกินรอ
เราจะเริ่มจากแถวไหนก่อน
ครับ แถวแถวบนแถวบน
บน
อ้าวพี่โปเปิดบินต่อไป
กลางนะ
เออเออ
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน
โอ้
โอ้ยว้าวแล้ว ลุยเลย เออเรียบร้อย
อุ้ย
โอ้ย
ยอด
อ่ะหมดแล้ว
นะ
เอ้ยยังเหลือเหรอไปจัดไปพี่ผมตัวตัวไหนตัวไหน
ได้ก็ได้ครับ
เอาเอาเหลืองเหลืองมาปากกระบอกครับพร้อมหนึ่งสองสาม
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
เอ้ยสุดยอดโอเคครับเรามาลุ้นกันว่ามันจะได้เท่าไหร่
เมื่อกี้ร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะ
สามหก ฮะร้อยสามหก เอ้ยโนยคิดว่ายิงไปได้กี่ตัว
ประมาณสามสิบครับ
อ๋อสามสิบพี่โจอะ
ผมน่าจะสามสิบกว่า
อ่าพี่ตูน
ก็บอกแล้วว่าแปดสิบ
แปดสิบฮะ สองร้อยสามตัว
เอาไหม
โอ้มันขาดอีกเท่าไหร่วะ
อีก
สี่สิบเจ็ดเอามาร้อยหนึ่งเติมเกมตอนนี้เติมเกมเลย ฮะ ขาดสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบนัดก่อนนี่นี่นี่
เอาดิก็นี่ไงร้อยหนึ่งไงร้อยหนึ่ง
มีตังค์ทอนค่าข้าวเหลืออยู่
เอออันนี้ร้อยหนึ่งเออโอเคครับ
มี
มีเหรียญอีกนะเอาอีกไหม
ของผมอะซื้อไปกี่ลูกนะสามร้อยลูก เฮ้ยสามร้อยลูกนะถือว่าพลาดไม่ถึงร้อยนี่ก็ถือว่าโอเคนะ
ก็สิบเจ็ดนะ
แม่งเกือบเกือบว่ะตอนนี้พี่ไก่เขารออยู่ให้เขารอไป เดี๋ยวเขาโอนเงินได้ อ่ะเดี๋ยวบอกแล้ว
เราจะได้รู้ว่าใครชนะเอาเอาใครเปิดก่อน
เอาเขาคนเปิดเลยเอาเอามือขัง
ไปไปไป
เออ เอา
เอายิง
โจใกล้ๆหน่อยดิ
ได้ครับ
เออ ระวังมือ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 ระวังเออ
ตรงไหน
นี่นี่จับตรงนี้เออ แตกเลยนะ
ขาดความมั่นใจ
เออ
เอ้ยเอาไปหนึ่งเอาไป เออ เอาเลยเว้ยลุยเลย โอเคครับนับก่อน ว่าจะได้ซื้อว่าจะได้ซื้อไหม
ดูแล้วไม่ร้อย เศษสิบยี่สิบบาทก็เติมเติมไป
เฮ้ยผมมีอยู่ผมมีอยู่ผมมีอยู่
มีเหรียญ
เฮ้ยเอาเอาตอนนี้เราเอาพอดีตัวเลยเออเราซื้อแบบพอดีตัวเลยเออมันต้องได้เพราะวันเนี้ย
เหลือประมาณสามสิบห้าพี่
เออน่าจะได้ตอนนี้ต้องเอาพอดีตัวเลย
เอามีอีกสองบาท
มึงทุ่มทุนจัด
เดี๋ยวจะลุ้นว่าได้เท่าไหร่
เออถ้าขนาดนั้นเดี๋ยวโอนก็ได้ครับ
เมื่อกี้กี่นัดนะห้าสิบนัด
เออตะกี้ร้อยหนึ่งห้าสิบนัด
ห้าสิบนัดดูนี้จะได้กี่ตัว
เออได้กี่ตัวได้กี่ตัว เฮ้ย เฮ้ยขาดอีกสามตัว สามตัวผมต้อง อีกหก ผมเออผมต้อง เฮ้ยหกตัว
ยิงทีละคนเลยยิงทีละคนเลยเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่
เออเรามันขาดแค่แปดหกลูกเหรอเฮ้ยหกตัว
หกตัวยี่สิบบาท
หกตัวเอายี่สิบบาทเอายี่สิบยี่สิบหกตัวหกตัวหกตัวเออ
ยิงทีละคนเลยยิงทีละคนเลย ยิงทีละคนเลย
ยิงทีละคนเฮ้ยเอาคืนเอาคืนครับครับ
เรากี่คน
เอ่อตอนนี้เรามีหกคนเอาไปคนละอันก่อน
คนละสองนัด ไอ้โบราณโบราณ
คนละอันคนละอัน คนละอัน
ครับ
แจกกระสุนครับ แจกกระสุนแจกกระสุนหกตัวพอ
ทีละคน
แค่หกตัวเท่านั้น
อันนี้หกคนก็หกนัดก็ได้แล้ว
เออ
เออ
แค่นี้ก็พออันเนี้ยพอเอาไว้
เออเอาเครื่อง <laughs>
ยาคือเขา ใครก่อนพี่พี่นุ้ยพี่นุ้ย
ไล่มาเลยไล่มาเลย
พี่นุ้ยไล่ไปเลย
อีส้มเปิดหัวมาเลยพี่
จบ เอ้ยหนึ่งตัวพี่ต้น อย่าให้ขายได้เว้ย
แป๊ะ
เอ้ยผมเอง อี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 ส้มเอ้ยแมวดีกว่า
แป๊ะ
เอ้ย เอาแล้วเว้ย
ยอดว่ะ
เอ้ยตัวเดียวถ้าพี่ไม่ลงพี่จะเป็น พี่จะขายหน้าทุกคนในออฟฟิศ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนก็ได้
ข้าคุณคือจุดอ่อน
ตัวบนตัวบน
เดี๋ยวรถไฟรถไฟเขาอยู่
ฮะ อ๋อรถไฟรถไฟไอ้เหี้ยเสียงใกล้ๆรถไฟโอเคครับเรียบร้อยได้ อ้าวพี่พี่โปนเลือกพี่โปนเลือกอุ้ยโทษครับ
อ่ะ อ๋อตัวนี้
ตัวนี้เหรอสควิดเกมเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้โหเยี่ยมเลยฮะสควิดเกมฮะ
ช่วงนี้ผมติดอยู่
สควิดเกมฮะ นี่มาแล้วเป็นของเรา ฮะ ได้ครับเดี๋ยวเราจะแห่รอบออฟฟิศนะ
อ่า
เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ขอบคุณพี่มากครับดีใจไหมพี่โปด
ดีใจครับ
ดีใจสิ เดี๋ยวไปถึงนะ ตอนพ่อนั่งอยู่บนรถตู้ใช่ไหม
ครับ
เดินไปปุ๊บเอาเอาตุ๊กตานี่คว้าใส่หน้ากระจกเลยนะ นี่ขิงเลย รับรับมอบรับมอบ แทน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 
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พวกเรา X-ไรเด้อ